English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X และนี่นะคะก็กำลังผสมส่วนผสมอยู่ พี่ดีน่าว่าใช้ได้แล้วแหละ That's exactly what we're looking for. That's exactly what we're looking for. นี่แหละที่เราต้องการ โอ้โห กลิ่นก็ใช่ คราวนี้ก็ตักออกมาเลย จากนั้นก็ปั้นให้เป็นก้อน Roll into a ball. Roll into a ball. ปั้นให้เป็นก้อน วางลงไป สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำคุกกี้ไปอบกัน แต่เวลาอบเนี่ยนะคะ อย่าอบนานเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวคุกกี้จะสุกเกินไม่อร่อย Overbaked Overbaked สุกเกินไป ที่อบนานเกินไป อบเลย ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ